ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางานสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาประจำปีงบประมาณ 2566 ผู้รับการประเมิน นายประกาศิต อุ่นทรวง ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนจตุรพักตรพิมานรัชดาภิเษก ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน นายประกาศิต อุ่นทรวง ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ วุฒิการศึกษา วิทยาศาสตร์บัณฑิต ระบบสารสนเทศเพื่อการจัดการ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี การจัดการเรียนการสอนภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติการสอนในรายวิชา การออกแบบและเทคโนโลยี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 วิชาเขียนโปรแกรมเชิงประยุกต์ 2 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 วิชาการสื่อสารและระบบเครือข่าย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 วิชาการศึกษาค้นคว้าอิสระ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 วิชาวอลเลย์บอล ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ส่วนที่ 1 ประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมในการออกแบบและพัฒนาหลักสูตร ตลอดจนการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะประจำวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร มีการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ที่เน้นวิธีการปฏิบัติ และมีความหลากหลาย สร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม และแหล่งเรียนรู้ นำบริการของ Google Education มาใช้ในการจัดทำสื่อประกอบการเรียนการสอน มีการสร้างและพัฒนาเครื่องมือเพื่อใช้ในการวัดและประเมินผลการเรียนรู้อย่างหลากหลาย สอดคล้องกับสาระมาตรฐานการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ สังเคราะห์ปัญหาที่เกิดจากการเรียนการสอน โดยใช้ระบบวิธีการวิจัย เพื่อแก้ไขปัญหา พัฒนาการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน มีการจัดสภาพแวดล้อมบรรยากาศในชั้นเรียน ที่ส่งเสริมและเอื้อต่อการเรียนรู้ สอดคล้องกับความแตกต่างของผู้เรียนเป็นรายบุคคล มีการอบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีให้แก่ผู้เรียน ด้านที่ 2 ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ได้จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียน และรายวิชาเพื่อทำความรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล ตลอดจนดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การปฏิบัติงานทางวิชาการ ข้าพเจ้าได้รับผิดชอบให้ทำงานด้านสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนด้วยเทคโนโลยีสารสนเทศ ด้านที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้พัฒนาตนเองเพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะการพัฒนาทักษะด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ นำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ประเด็นท้าทาย การพัฒนาทักษะการออกแบบโปรแกรมเชิงประยุกต์ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โดยใช้แบบฝึกการเขียนโปรแกรมด้วยภาษาเบสิก ในเรื่องการใช้งานตัวควบคุมใน Visual Basic 2010 วิธีการดำเนินการ วิเคราะห์มาตรฐานตัวชี้วัดในสาระเทคโนโลยีสารสนเทศ ในเรื่องของการออกแบบโปรแกรม ส่วนของการรับข้อมูล และจัดทำเครื่องมือในการวัดทักษะการเขียนโปรแกรม เพื่อวัดและประเมินความสามารถของผู้เรียน ในเรื่องของการออกแบบ Input และ Output โดยเน้นให้นักเรียนทำงานเป็นกลุ่ม และร่วมกันสรุปเนื้อหาในตอนท้าย จากนั้นผู้สอนสรุปและอธิบายเสริมเกี่ยวกับการออกแบบ Input และ Output ของโปรแกรม ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ของผู้เรียนที่คาดหวัง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/7 จำนวน 32 คน ได้รับการพัฒนาทักษะในการเขียนโปรแกรมในส่วนของการออกแบบ Input และ Output มีคะแนนสอบปลายภาคผ่านเกณฑ์คิดเป็นร้อยละ 75 ของผู้เรียนทั้งหมด ส่วนที่ 2 การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายภาระงานเป็นไปตามที่กคศ.กำหนด ส่วนที่ 3 การรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต รักษาประโยชน์ส่วนรวม เป็นผู้ปฏิบัติตามระเบียบกฎหมาย นโยบาย และคำสั่งของผู้บังคับบัญชา